เฮ้ย ของใครวะ ใครมันกินแล้วมาทิ้งตรงนี้วะ กินแล้วไม่ไปทิ้งถังขยะดีๆวะเฮ้ย
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ขวดไหมวะเฮ้ยมีปัญหาอะไรปะเนี่ย ฮะเฮ้ย
ไอ้เอามันเลย
อะไรเนี่ย มาเดินเตะกระป๋องอะไรแถวนี้เนี่ย
เฮ้ยผมเห็น
มันโดนคนเห็นไหมเนี่ย
ผมเห็นมันวางอยู่
เฮ้ยวางอยู่แล้วมันต้องเตะได้ไงเตะใส่คนได้ไง
เฮ้ย ผมผมเห็นมันวางอยู่พี่
เป็นเด็กที่ไหนเนี่ย
พี่ผม อยู่บ้านหน้าหมู่บ้านพี่ผมเดินมาเล่นเฉยๆพี่
อย่ามาเตะมั่วซั่ว
ผมผมเห็น
รู้ไหม
ผมเห็นมันวางอยู่พี่
เนี่ยมันโดนคนน่ะเฮ้ยเตะเตะดีๆเฮ้ย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่มันซื้อมีดา
อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เฮ้ยเฮ้ย
โกโกวาที่หนูอยากได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โกโกวาที่มันซื้อมีดา
ไอ้อะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ
เฮ้ย
หนังสั้นวันนี้จัดสั้น
อ่ะสั้น
วันนี้นี่คือแบบเป็นหนังสั้นคลิปแรกของเรา
สั้นเลย
จะ
ใช่
นะโอเคงั้นวันนี้
จบแล้วเหรอ แล้วที่ผมเตรียมไม่มีแล้วจบ
ก็นี่หนังสั้น
หนังสั้นไง
นี่นี่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ยาว
ใช่เตะเตะกระป๋องทะเลาะกันเสร็จจบละ
ทะเลาะกันเอาเออ
อืม
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
จบละสวัสดีครับสวัสดีครับ
บล็อก
สวัสดีครับไปไป
อะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยคลิปต้นสิ่งอะไรเนี่ย